สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนักเรียนที่กำลังรับชมช่องคณิตคิดง่ายๆบายครูนนท์นะครับ ในคลิปนี้นะครับครูจะได้นำ น้องๆนักเรียนนะครับมา รู้จักเทคนิคการคูณเลข2หลักนะครับ ซึ่ง จะเป็นเทคนิคที่จะช่วยในการคูณเลข2หลัก ให้มีความเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นมา ดู ตัวอย่างนะครับในการ คูณเลข2หลักแบบเดิมที่น้องๆเคยเรียนมานะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่น ครูจะยกตัวอย่างเป็น 23 นะครับ คูณกับ 12 นะครับ 23 คูณ 12 วิธีเดิมที่น้องๆนักเรียนเคยทำนะครับ ก็คือนำ2คูณ3ได้ 6 นำ2คูณ2ได้เป็น 4นะครับ แล้วก็นำ1คูณ3เป็น 3 นำ1คูณ2ได้เท่ากับ2นะครับ จากนั้นเราก็รวม ผลคูณทั้ง2แถวนี้นะครับ ได้เป็น 6 ได้ 7 ได้2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณกันของ 23 คูณ 12 ก็คือ276 นะครับ 276 อันนี้คือวิธีการคูณแบบเดิมนะครับที่น้องๆนักเรียนได้เรียนในชั้นเรียนนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ จะนำเทคนิคการคิดเลขเร็วนะครับ โดยวิธีการคูณเลข2หลักนะครับมาฝากนะครับ น้องๆนักเรียนมา รู้จัก กับขั้นตอนวิธีการ นี้นะครับ มีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับในการหาคำตอบแบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1ก็คือ ตรงนี้นะครับคือ ที่จุด4จุดนี้นะครับ ก็แทนความหมายว่าตัวนี้คือหลักหน่วยนะครับ หลัก10หลักหน่วยหลัก10ของเลข2หลักนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ ในหลักหน่วยเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้หลักหน่วยมันก็เกิดจากการคูณกันของหลักหน่วยคูณหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ ในขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่2นี้ผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ เกิดจากอะไร ถ้าเราใช้เทคนิค มันก็เกิดจากผลรวมของการคูณกันของ หลักหน่วยคูณหลัก10หลัก10มาคูณหลักหน่วยเป็นการคูณไขว้นั่นเองนะครับ แล้วนำผลรวมนี้มารวมกันก็จะได้ผลลัพธ์ในหลัก10นั่นเอง ส่วน สเต็ปที่3นะครับ ขั้นตอนที่3นี้นะครับ ผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ ผลลัพธ์ในหลักร้อยก็เกิดจากการคูณกันของ หลัก10คูณหลัก10ก็จะเกิดผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ นี่คือเทคนิค3ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะ มาใช้ในการคูณเลข2หลักให้มีความเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ลองมาดูตัวอย่าง เดิมนะครับแล้วก็ลองมาใช้หรือลองมาฝึกเทคนิค นะครับว่าจะทำอย่างไรแล้วมันจะพอทำได้ผลลัพธ์ออกมาปุ๊บ ลองมา ดูระยะเวลาและการ คิดคำนวณว่า มันจะมีความง่ายกว่ากันเยอะนะครับเอาดูตรง23คูณกับ12ตัวเลขตัวเดิมนะครับ เอาลองมาใช้เทคนิคแบบเมื่อกี้นะครับขั้นตอนที่1คือหลักหน่วยคูณหลักหน่วยนะครับก็คือ2คูณ3ได้เป็น6นะครับ ต่อไป หลัก10ก็เกิดจากการคูณไขว้กันนะครับของ หลักหน่วยคูณหลัก10หลัก10คูณหลักหน่วยนะครับ2 2เป็น4นะครับ1 3เป็น3รวมกันได้7ใส่เลข7ตรงนี้เลยนะครับในหลัก10นะครับต่อไปหลักร้อยเกิดจากหลัก10คูณหลัก10ก็คือ1คูณ2ได้เป็น2นะครับนี่ผลลัพธ์ก็จะออกมาเลยในแถวเดียวนะครับไม่ต้องทำถึง3ขั้นตอนนะครับอันนี้คือเทคนิค ง่ายๆนะครับ น้องๆหลายคนบอกว่าอ้าวครูครับ ในตัวอย่างที่ครูให้มาเนี่ยมันไม่มีการทดกันเลยนะครับถ้ามีการทดกันล่ะผมจะทำยังไงเอาครับลองมาดูจำนวนที่มันมี การทดกันนะครับ เอาให้เป็นตัวเลขอะไรดีเอ่ย เอา43นะครับ43ไปคูณกับ52นะครับ52ดูสิว่าจะ เป็นยังไงนะครับ2 3เป็น6ได้6ตรงนี้เอาคูณไขว้กัน2 4เป็น8นะครับ5 3เป็น15รวมกันเป็น23เราก็ใส่3ทด2นะครับ ต่อไป5คูณ4เป็น20รวมกับตัวทดได้เป็น22อ้าวตอบออกมา ได้แถวเดียวแล้วก็เป็นคำตอบ 2,236 อันนี้ก็คือการคูณ โดยใช้เทคนิค 3 ขั้นตอนนั้นเร็วมากนะครับได้แค่แถวเดียวนะครับ ลองเพิ่มนะครับลองเพิ่มจำนวน ลองเพิ่ม ค่าของตัวเลขขึ้นอีกสินะครับ เพราะว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะครับครูดูแล้วมัน3คูณ2เป็น6ยังไม่มีการทดนะครับลองมาดูตัวเลขที่มันมีการทด นะครับ95ครับเอาเป็น95ไปคูณกับ37ดูสิ95คูณ37 7คูณ5เป็น 5 ใส่5ทด3นะครับ ต่อไป หลัก 10 เกิดจากการคูณไขว้กันนะครับ7คูณ9เป็น 63 เราต้องเอาไปรวมกับหลักหน่วยที่ ทดไว้นะครับ7 9เป็น 63 63 ต่อไป3 5เป็น 15 15 จากนั้นเราก็นำมารวมกันนะครับได้เป็น 11 ใส่1ทด1 6 7 8 ได้ 81 หลัก 10 ก็จึงใส่1ทด8นะครับ จากนั้น3คูณ7 3คูณ9นะครับเป็น 27นะครับรวมกันได้เท่ากับ35ก็ได้เป็น 35 อันนี้คือคำตอบ ใช้การ ดำเนินการเพียงแค่แถวเดียวก็จะมาซึ่งคำตอบนะครับนี่คือเทคนิคการคิดเลขเร็วนะครับรู้สึกว่าจะมีความเร็วกว่าเดิมนะครับเล็กน้อยหรือมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือเพียงแค่3ขั้นตอนง่ายๆนะครับอยากให้น้องๆ นักเรียนนะครับลองไปฝึกทบทวนนะครับเมื่อทบทวนบ่อยๆทั้ง3ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเกิดความชำนาญแล้วก็สามารถคูณเลข2หลักได้เร็วกว่าเดิมนะครับเร็วกว่าที่เคย คำนวณมาก่อนนะครับ หากชอบ คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของคุณครูด้วยนะครับ